สวัสดีครับทุกคนสลามครับ วันนี้ Amir-paplern คนบ้านๆมาอยู่ที่ไหน แวะตรงไหนจะแชะเก็บภาพแล้วก็กลับมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคย ซึ่งนะครับวันนี้ ที่หนึ่งมัสยิดที่ขึ้นชื่อว่า 300 ปี เห็นไหมครับ โอเคครับทุกคน ก็ถือว่า Amir-paplern คนบ้านๆวันนี้โชคดีมากนะฮะที่วันนี้เรามาอยู่ที่มัสยิดวาดิลฮูเซ็นหรือมัสยิดตะโละมาเนาะนะครับที่ขึ้นชื่อว่ามัสยิด 300 ปีนะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านตะโละมาเนาะ ตำบลลุโบะสาวอ นะครับโดยนายวันฮูเซนอัสซานาวีนะครับเป็นผู้อพยพมาจากบ้านสะนอยันยานะครับจังหวัดปัตตานีนะครับผมซึ่งเป็นผู้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2167 นะครับ วันแรกสร้าง หลังคา มุงใบลานนะฮะ เดี๋ยวก่อนครับทุกคน พอดีผมเห็นประตูหน้าต่างเขาเปิดประตูบานเดียว นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เพราะอะไรนะครับแต่ถ่ายรูปสวยแน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆมัสยิดก็แล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนดูไม้สิครับแตกหมดแล้ว แสดงว่าระยะเวลานานนะครับอันนี้ด้านหลัง นะครับ ก็ ถ้า ทุกคนดูตัวจริงดูสภาพจริงของมัสยิดแห่งนี้นะครับยอมรับเลยนะครับสวยมาก นะครับ โอเคครับทุกคน พอดี อากาศร้อนมากนะครับเรามาถ่ายช่วงเที่ยงพอดี นะครับเดี๋ยว เราไปดูข้างในกันนะครับโอเค งั้น ตามผมมาเลยครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับก็ ให้พวกเรา ก็ดูกัน ภายในมัสยิดไปพร้อมๆกันนะครับผม Dah boleh masuk เก็บภาพเลยหรอ Boleh dah. Ya. ก็โอเคครับทุกคน หลังจากที่สร้างหลังคามุงใบลานแล้วนะครับ ต่อมาก็มีการเปลี่ยนเป็นกระเบื้องดินเผานะครับ ลักษณะของ มัสยิดเนี่ยมีความแตกต่างจากมัสยิดทั่วๆไปนะครับ คือมีสองหลัง นะครับ ติดต่อกัน ซึ่งสร้างด้วยไม้ตะเคียน ทั้งหลังเลยนะครับ ลักษณะการสร้าง จะใช้ ไม้สัก แทนตะปู นะครับ รูปทรงของอาคารเป็นรูปแบบไทย พื้นเมืองประยุกต์ เข้ากับศิลปะจีนและมาลายูนะครับ ส่วนจุดเด่นที่สุดของอาคารก็คือเหนือหลังคาก็มีฐาน มารองรับ จั่วบนหลังคาอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนหออาซาน นะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นเก๋งจีนตั้งอยู่บนหลังคา ส่วนหลังนะครับ ฝาเรือนใช้ไม้ ทั้งแผ่น แล้วเจาะหน้าต่าง ช่องลมแกะเป็นลวดลายใบไม้ และก็ดอกไม้สลักลายจีนนะครับ ด้านข้างมัสยิดมีสุสานชาวมุสลิม ปัจจุบันเนี่ยมัสยิดแห่งนี้ ก็ยังใช้ เป็นสถานประกอบศาสนกิจอยู่นะครับ Laku dah jual rumah tengok semua.
ร้านนี้เรื่อยๆแล้วล่ะแต่ว่าก่อนโควิดด้วยมากเลย วันนั้นมีแต่ต่างประเทศเยอะล่ะ
Orang mari ไม่ขาดสาย
ร้านนี้ก็มีแต่ในประเทศเราล่ะเพราะว่ามันเป็นมัสยิดเดียวที่แบบเก่าแก่แล้วก็สร้างด้วยไม้อะ
สร้างด้วยไม้อายุ 300 ปี
อายุ 398 ปีแล้ว
อ๋อ398
อีก2 ปี 400
เยอะ ฝั่งนี้เป็นอะไร เดี๋ยวมีเก้าอี้เป็นตาริกาหรือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่านะครับ เห็นมีคนอยู่ข้างในนะครับ Assalamualaikum Kak. Tanya sikit, ni tadika ke mana ni? Oh, tadika. Nampak โครงการศูนย์เรียนรู้นะอ๋ออ๋อโอเคอันนี้เป็นทางเข้าสุสานนะครับ ก็ข้ามสะพานโอ้กว้างมากนะครับโอ้มีลำธารด้วยมีน้ำตกเด็กๆเขาเล่นอยู่นะครับโอเคครับทุกคนก็บอกตามตรงนะครับ วันนี้Amir-paplernคนบ้านๆได้มีโอกาสมาที่มัสยิดที่นี่นะครับ มีความสุขครับดีใจสุดๆนะครับ ผมตั้งใจจะมาตั้งนานแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสสักทีนะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ฝากติดตามเพจ Amir-paplernคนบ้านๆและก็ YouTube Amir-paplern channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบายครับผม